วันนี้เวลา 17:22 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์อดีตอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรกซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 สิริอายุ 100 ปี 9 เดือน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการนี้ด้วย ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยาเป็นธิดาของพระยาพระรถราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชาเกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2465 ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเข้ารับการศึกษาชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกาและเข้ารับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการศึกษาณพระที่นั่งอัมพรสถานและต่อมาคือโรงเรียนจิตรลดาท่านผู้หญิงทัศนีได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรกถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์จนในปี 2526 เมื่ออายุครบ 60 ปีได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดาและเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปี 2557 ท่านผู้หญิงทัศนีเป็นผู้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและพัฒนาเยาวชนในฐานะผู้บริหารและกรรมการองค์กรด้านการศึกษามาโดยตลอด ในโอกาสอายุครบ 100 ปีในปี 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 2 แก่ท่านผู้หญิงทัศนี และในโอกาสเดียวกันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพัฒนาศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปอมือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายสมพรบุญยคุปต์มีบุตรหนึ่งคน